ไม่รู้ดูดิ พี่เจมาเล่นกัน พี่มาเล่นกันเลยเจ้า
มันของเด็กๆ พี่ชิไม่เล่นหรอก
ไม่ไม่เดิน
ฮ่าสงสัยแม่ต้องสอนอะไรเขาใหม่ซะแล้วล่ะ
ไหนเลยปะ อันนี้เลยปะ
คุณแม่ครับมาเล่นของเล่นด้วยกันได้ไหมครับ
แต่คุณแม่ทำงานอยู่นะลูก
ขอร้องมาเล่นกับพี่หน่อยครับ
ของเล่นอันเนี้ยเหรอมันเด็กเกินไปอ่ะ มันเล่นไม่ได้หรอกมันโตเป็นผู้ใหญ่ละ ติงต้องเกินไปอ่ะ แม่ไม่อยากเล่น โยชิ เมื่อกี้ที่แม่ไม่เล่นด้วยรู้สึกยังไงคะ หืม
รู้สึกเสียใจอะครับ
ทำไมอะครับ
อยากให้คุณแม่เล่นด้วย
อืมใช่ไหมแล้วโยชิรู้สึกไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวโนอันเดเจ้า
ที่คุณแม่พูดเหมือนโยชิคุยกับใครไหมวันนี้ คุยกับใครครับ
โยฮัน
ใช่ไหม วันนี้โยชิก็ใช้คำพูดที่คุณแม่คุยกับหนู ว่าไม่เล่นด้วยเพราะว่ามันเด็กเกินไปใช่ไหมครับ อืมแล้วโยชิรู้สึกยังไง
รู้สึกเศร้า
ใช่แล้วโยชิคิดว่าตอนนั้นที่โยชิคุยกับน้องอ่ะน้องเศร้าไหม
เศร้า
อืมบางครั้งนะลูกแม่สอนนะบางครั้งนะหนูอ่ะ ใครมาชวนอย่างน้องมาชวนอย่างเงี้ยหนูไม่อยากเล่นเพราะหนูรู้สึกว่าอันนั้นของเล่นน้อยมันเด็กเกินไปถูกไหมครับ แต่ว่าเพื่อรักษาน้ำใจของน้องไม่ให้น้องรู้สึกเสียใจเหมือนที่โยชิเป็นตอนเนี้ย บางครั้งหนูก็เล่นกับเขาบ้างรู้ไหมเราต้อง เราต้องรู้เราต้องมีความรู้สึกเข้าใจคนอื่นบ้างเข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองอย่างเดียวเพราะเขาเป็นน้องเราเนาะอืมดังนั้นตอนนี้เมื่อกี้แม่ แสดงออกมาให้หนูเห็นเฉยๆแต่จริงๆแล้วแม่อยากเล่นกับหนูมันไม่เด็กเกินไปสำหรับแม่หนูเป็นลูกแม่รู้ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเนาะแล้วคราวหน้าโยชิจำบทเรียนนี้ไว้
ไม่อยากเกิดเลยเลยตั้ง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย คราวหน้าหนูจำบทเรียนนี้ไว้เนาะ
เดินเดินเดิน
เนี่ยน้องอยากเล่นกับหนู หนูต้องไม่ทำให้น้องเสียใจไปเล่นกับน้องนะครับไปนั้นเราไปเล่นด้วยกันสามคนเลยดีกว่าเนาะไปเย่มาเข้าใจไหมครับอ่า ไหนโยฮัน
ใช่
อ่าไหนพี่ชี้มาเล่นด้วยแล้วคุณแม่ก็มาเล่นด้วย มาแล้วไหนพี่ชี้ของหนูอยู่ไหนครับ
มาปี
เออมาม่าใช้อันนี้ละกันอันยาวอุ้ยมันเข้าได้ไหมเนี่ย
บ๊ายบายคุณแม่
เออ นี่ไง
เพื่อนๆครับเราต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับแล้วแล้วอย่าทำให้ คนอื่นเสียใจนะครับ
ชอบคลิปดีๆของเราวันนี้นะคะก็อย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์ช่อง yohanyoshi Family Feel Good ด้วยนะครับ
โยฮันพูดว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยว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 